สโมสรนักศึกษา นับได้ว่าเป็นองค์กรนักศึกษาที่มีส่วนสำคัญในการช่วยกันขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จตามแผนงานของมหาวิทยาลัยได้วางไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เรียกได้ว่า สโมสรนักศึกษาโดยนักศึกษาเพื่อนักศึกษานั่นเอง สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุม อยู่ภายใต้การนำและการบริหารงานจาก รองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จันยา พุคยาภรณ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานกิจการนักศึกษา อาจารย์สุรศักดิ์ทรัพย์เพิ่ม อาจารย์ที่ปรึกษาสโมสรนักศึกษา ศูนย์กิจกรรมพัฒนานักศึกษา และชุมชนสัมพันธ์ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการศูนย์กิจกรรม พัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ อาจารย์อาทิตย์ เสาธงใหญ่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์กิจกรรม พัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ อาจารย์อนันต์เมืองทองคณะกรรมการบริหารสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มด้วยหัวเรือใหญ่ผู้นำนักศึกษาตัวจริงในฐานะนายกสโมสรนักศึกษา ขิม นางสาววรินทร์น้ำเพชร เราคือตัวแทนของนักศึกษาทั้งหมดของมหาวิทยาลัย เราจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยและนักศึกษาทุกคน ให้ไปในทิศทางของการทำงานและการจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข นั่นหมายความว่า สโมสรนักศึกษา โดยนักศึกษาเพื่อนักศึกษานั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้างการบริหารงานของสโมสรนักศึกษาในการดำเนินกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เราจะสืบสานและต่อยอดจากเมื่อปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นโครงสร้างการทำงานที่ดี เพราะยึดหลักการทำงานให้ทุกคนมีส่วนร่วม มีส่วนคิดและวางแผนไปด้วยกัน เราคือทีม เราคือหนึ่งเดียว เราคือคณะกรรมการบริหารสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้กระจายการทำงานออกเป็น สี่ ทีม สี่ ด้าน ประกอบด้วย และสุดท้าย ท้ายสุดหนึ่งเดียวของเราที่ขาดไม่ได้เลยคือ เลขานุการ ส้มเปรี้ยว ณัฐพร ท้วมชัยนาม จากวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการ และนี่คือโฉมหน้าทั้ง สามสิบ คนของคณะกรรมการบริหารสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราคือสโมสรนักศึกษา โดยนักศึกษาเพื่อนักศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม